บุญขอบคุณลืมบ่ได้ก็คือพ่อใจดีเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านเนาะก็แม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเด้อเนาะขอบุญขอบคุณทางแม่บุญทวีเพิ่นอยู่ต่างประเทศแล้วก็พ่อใจดีเนาะผู้เพิ่นอ่าซอยออกค่าสร้างแล้วก็ซื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาให้สร้าง แล้วก็ขอบุญขอบคุณเอื้อยใจดีเนาะอยู่ต่างประเทศเนาะขอบุญขอบคุณแม่บัววันอยู่แคนาดาเด้อเนาะ จังใดก็ขอบุญขอบคุณจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนางเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ย บ่พามีโทรถามมื้อเช้านี้เพิ่นว่า อาการเพิ่นก็ดีขึ้นแน่เพิ่นว่าสิออกมามื้อนี้ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะสุหมองสุบอนอ่าพบพ่อกับบ่าวพามีช่วงเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะ พวกมื้อนี้พี่น้องเนาะก็มาเฮือนอ่าน้องนางเฒ่าอมะคือเก่าพี่น้องเอ้ยโทรถามเพิ่นมื้อเช้านี้เพิ่นว่ามื้อนี้แหละจะได้ออกจากโรงหมอเนาะว่าอาการดีขึ้นเพราะว่าใส่น้ำเกลือพี่น้องเอ้ย พอดีมาเบิ่งทางห้องน้ำพี่น้องเอ้ยสั่งลาวโทรเมื่อวานนี้เพิ่นว่า เพิ่นมาตั้งเสาแต่วานนี้เนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้อ่าบ่พอมีคาเวียกอยู่เฮือนอยู่ซานแน่พี่น้องเอ้ยก็เลยว่าบ่ได้ออกมาเนาะเพิ่นว่าตั้งเสาแล้วเพิ่นว่า เพิ่นโทรมาบอกเนาะเพิ่นมาเฮ็ดอ่าเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยช่วงบ่ายวานนี้ คาเวียกแน่บ่ได้มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เพราะมื้อนี้ก็บ่มีไผเนาะเฮือนน้องนางเพราะว่าเพิ่นบ่ทันอัน ออกมาพี่น้องเอ้ยพวกเด็กน้อยน้องฝนน้องมุกกับไปนำกันเบิดเนาะ พูดแหละสวยๆจักหน่อยเพิ่น มาเพิ่นว่าน้องโทรหาน้องนางเพิ่นเช้านี่พี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นตั้งเสาแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้พี่น้องห้องน้ำห้องในเพิ่นก็ได้ โอ้ทางสร้างสบายดีเด้อสร้างเด้อ <laughs> จักคนเนาะมามื้อนี้
สาม
อืม มาขุดเหล็ก สร้างเราได้สะไปใส่เลย
เรายังไป เวียกส่งแม่เมื่อบ้าน
อืม ก็สิเหมาะเจาะพี่น้องเอ้ยต่อไปเนาะเฮาก็ อ่ายับแท่งน้ำมาพี่เพราะว่าให้มันถึกใส่คา ห้องน้ำ แต่ว่านี่มันก็ได้อยู่ อืม ไผน้อบาดนี้สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อทางน่ะ
<laughs> สาวหล่า บ่ได้เห็นแต่หึงบ่ได้ไปหาเล็กบ่
มาลูกมาลูก ไปอยู่
อืม สบายดีพี่น้องทางสาวหล่านำ
เด้อฮะสบายดี
<laughs> โดย
ยังน่ะ
ฮะ
เทปูนแล้วบ่หาซื้อมาใส่กระบูดคักแท้
บ่แล้วข่อยเคยแนวนี้ได้
เออ สบายดีไหมลูก เอ้ยเขินเนี่ย
บ่ได้ไปหาเล็กบ่
ไปอยู่แต่ว่าที่เขาคนทิมน้ำ
อืม
ว่าสิมาเออเอากัน <laughs> เนาะเอาเปิดรับกันเลยเนาะ
เออถามมันได้ไหมว่าแนวใด
เอาว่าสิมาถามอาการของแม่เฒ่า เพิ่นนั่นแหละ คือว่าบ่สบายหลายมื้อแล้วบ่
อืมมื้อนี้แหละสิมา
อืมเพิ่นเป็นอะไรอาการ
เป็นวินตามภาษาผู้เฒ่าหั้นแหละ
เออเห็นแล้ว
ต่างทรง
ขมมีเนาะ
โดยก็เป็นไข้หลายมื้อแน่แล้วก็ มื้อนี้แล้วสิมาไปเข้าน้ำเกลือ
คือน้องนางนี่ซะ
น้องนางก็ไปนำกัน
บ่น้องนางคือว่าเพิ่นก็บ่สบายคือกันบ่
โอ้น้องนางก็ ไข้แน่หั้นนะเพราะว่า
อาการผู้หญิงเนาะ
อาการเด็กน้อยบ่คือผู้เฒ่า
แม่
<laughs> ผู้เฒ่าเป็นแล้วก็เป็นหนัก
อันผู้เฒ่าก็ยังอันนั้นนะ แบบว่าน้องนางเพิ่นเฮ็ดเวียกหนักกระดูกทับเส้นนะก็คือเฮาอะ
บ่เฒ่าอุตมะใดกระดูกทับเส้นนะ
เอาบ่แม่นน้องนาง
บ่ <laughs> เออ เฒ่าอุตมะเพิ่น
ที่ว่าไอ้ก็คือว่าผลอีกผลตรวจของน้องนางบ่
ของของย่าเพิ่น
เออ
แต่กะมันก็ธรรมดานะผู้เฒ่าเนาะมันก็กระดูกทับเส้นธรรมดาแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอาการดีขึ้นแล้วเพิ่นไข้หลายมื้อ
ว่าเป็นเฮาก็มันอยู่ใกล้ๆกันเนาะแวะมาเยี่ยมหลายมื้อก็บ่เห็นไผหั้นนะเห็นแต่สร้างก็สิไปหาผู้ใด
<laughs> โดยมื้อนี้แหละตอนสิบ่ายๆหรือว่าสวยๆจักหน่อยเพิ่นมาเพิ่นว่าโทรค่อยโทรถามเพิ่นเช้านี่
มาแต่เช้าแท้มื้อนี้
<laughs> มาเบิ่งสร้าง
เออ
อันนี้ก็สร้างเพิ่นสร้างเราเพิ่นลงมือก่อนแต่ว่านนี่บ่คาเวียกแน่เมื่อวานนี่ก็เลยบ่ได้เข้ามา
ห้องน้ำแม่นบ่นี่ฮะ
โดย
โอ้ในห้องนี่ห้องน้ำนี่
ห้องเดียวหั่นแหละ
กว้างเนาะ
<laughs> โดย กะทางห้องอาบห้อง อ่าน่ะอยู่นำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้คั่นห้อง มันก็โล่งแน่เพื่อเราซักเครื่องซักของ
โอ้ดีใจนำเราเนาะเขาบ่ได้น้องพามี
เอาดินเข้าอะไรพี่น้องเอ้ย ตั้งเสา
ทีมงานน้องพามีพ่อพี่น้อง ซอยกันเนาะ
โดย นี่แหละพี่น้องเอ้ยพอดีบ่พอมีสั่งทานมาพี่น้องเนาะ ซื้อทานมาสี่สอบสั่งเราเพิ่นแล้วก็ อ่าขอน้ำเท้านางแน่ขี้ทานพี่น้องเอ้ยเศษทานมาใส่
เราประจำหมู่บ้านสายบุญบ่
<laughs> ประมาณนี้ใช้ผู้หนึ่งไปใส่เลยลูกเจ้านะ
ไปโรงเรียน
อืม
ผักนอดินแล้วแบบว่าเป็นเนาะ
โดย
นั่นแหละเราจะไปดิน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้แม่นยังเนี่ย
อ่าข้อไก่ <laughs> โดย อ่ะก็ประมาณนี้พี่น้องเพราะว่าแท่งน้ำนี่สิได้ยับไปเคลื่อนไปน้อยนึงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าให้มันถือกับ ใช้ค่าห้องน้ำอะนะเสาละ
เออเออ
โดย
ให้เวลา
สิยับไปน้อยนึงน่ะตัดเสาลงให้มันต่ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าให้มันถือกับใช้ค่าห้องน้ำ เพราะว่าอันนี้มันครึ่งกลางกันเลยเนาะบ่พอมีกระหารใส่ แต่ก็สิต่อท่อ อ่า ออกมาจากห้องน้ำมาพี่เลยพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ได้กวมเนาะบางท่านว่าบ่มีสิกวมบ่ว่าอย่ามันระเบิดเพิ่นว่า <laughs> ก็คือต่อท่อมาเนาะ อ่าบางท่านเออแม่นแม่น
คือแบบเฮือนนี่เอ้ยฮะ
แม่นบ่
เอาเอออีพ่อเฮ็ดอันนี้เด้ นั่งในนี่เลยเด้
ตั้งห้องเรือตกหันพอแห้งเลยเนาะ
ก็ย่านนั่นน่ะ น้ำพดมันให้เขาตุ้ย
ข้อยเห็น <laughs> ตกลงหาพอแห้งแหละ
อันแบบว่าฟ้านี่แหละก็เอาวิกตั้งนี่นี่เลยนะ
เอ อ
เขาก็ย่านตอนแรกเขาก็ย่านมันแบบว่าตกลงไปมันแตกก็ตกลง
ระวังพาลูกตกนี่ได้เนาะเจ้าก็ได้
เออตกลงไปอยู่ในท้อง <laughs>
<laughs>
ไม่อยากคิดสภาพเลยนะรู้นะ
แม่นเพราะว่าต่อท่อไปหัน
นั่นแหละจะได้เห็ดใหม่ก็ย้อนนี่แหละ
อืม อาบ
แต่ว่าก็ถอลงแต่ว่ายังไม่ได้นี่หรอก
อาบกับทำธุระอันนี้ส่วนโตนี่พี่น้องคนละคนละบอนหั้นนะตั้งเสาแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่มาบ่ทันสร้าง
ไว้ ไว้เนาะ
แต่ว่าไฟพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิถามสร้างตื้มอีกเพราะว่า กับบ่พอมีสิไปซื้อทรายมาแล้วก็สิขอต่อนำเสาแหลมที่ประมาณ สามสิบเมตรนี่แหละเนาะแต่เฮือนเอื้อแหลมมาก็เผื่อไว้ บ่สร้างบ่มีทรายบ่สร้าง
บ่มียาวปานนี้เลย
อืม แล้วถ้าสร้างเรามาแล้วสิถามเพิ่นเนาะ และคันว่าทรายเพิ่นพอเท่าใดแล้วสิซื้อมาตื้มหั้นนะ
อืม
เพราะต้องใส่สว่านเนาะเจาะ แม่นบ่
เจ้ายัง
เอาเจาะนู่นนั่นนี่บ่ได้เจาะบ่ซะ
พันฝุ่นสั่ง
ก็ต้องเจาะอันแหละเนาะ
ไอ้สั่ง สั่งเลย หันละให้เดี๋ยวเจาะบ่อะไรฮะ
เอ่อ ฟังเมืองช่างเราเพิ่นมา
อืม
สั่งนี่หันหลังให้ โอ้ยชอบความรอเลยกว่าให้มาก็ได้
โดย เจาะ
สมัครเลย
อันนี้มีเหล็กอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าคันใส่มันก็แน่นหนาเนาะ เดี๋ยวสิขอต่อไฟนำเสาแหลมมา
เออเออเออปกติแม่
ทีมงานเพิ่นมาสามคนมื้อนี้ ถ้าถ่านมาเพราะว่าบ่พอมีซื้อนำอัน สอบถ่านก็สอบหนึ่งสี่สิบพันเนาะ
แม่นแหละ
ประมาณสี่สอบ
สี่สิบสี่สิบห้า
สี่สิบห้าบ่
เดี๋ยวนี้ลงแล้วบ่
มันก็แพงแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วเหล้าไก่ข้อยนะเฮ็ดกับอัน
ตะกี้สี่สิบห้า
เสาแหลมกับเบาขาวเพิ่น
เออ
สร้างก็สิได้พอได้อยู่นำอันเหล้าไก่นี่แหละนี่ เฮ้อส่วนห่ม แน่นหนาอยู่หั้งยัง
ย่างระวังเลย
ยังบ่แล้ว
ลองตามสักที
<laughs>
โอ้ยลมไม่ปวดแขน
ฝั่งนั้นน่ะสิแอมผ้ากระจาดพี่น้องเอ้ยแต่มันก็ใช้งาน
เอากระสิเมื่อฮะเมื่อเฮือนอีแม่
ได้อยู่ อืม
อีพอแล้วย่างมาได้ตั้งแต่เมื่อวานพอ
เป็นอะไร
เราค้าเราไข่เราปวด
เออ
ปริยากินละมดแล้วก็ค้าไข่ขึ้นดิ
เออเออบ่ได้ไปหาเหล็กบ่หาเจ้านะ
กลับไปเฮือนเอาบ่ไปเลย ก็ได้กินกับคุณมือกะแต่ที่ใครก็ได้เก็บแล้วก็ขายอะไร
เออช่วง บ่ได้เห็นไปอันบ่เห็นไปถ่ายคลิปไปหาเหล็กขายบ่
อืมก็พอเนี่ยแบบว่าเขาต้องจ่ายคู่มือนะ
อื ม พอดีว่าเสาหลาเนาะพี่น้องเพิ่นมาถามข่าวถามข่าวเฒ่ามะเพิ่นว่ามามาเยี่ยมเนาะ ก็มาเว้าเรื่องห้องน้ำพี่น้องเอ้ยบ่พอมีว่ามื้อนี้สิไปซื้อ อ่าซักโครกพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อมาไว้มีพ่อเพิ่นเพิ่นซอยมาตื้มเนาะพ่อใจดีเพิ่นอยู่ทาง ต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่น ให้บ่พามีไปซื้อซักโครกมาใส่แล้วก็ท่อแน่สร้างเพิ่นว่าแล้วก็พวกอ่าไล่กร กรล็อกเนาะแนวจับพี่น้องแล้วก็บานพับเพราะว่าพ่อเพิ่นให้ซื้อมาเลย ก็บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะพอดีงาม แต่ว่าเราบ่ได้คั่นดอกพี่น้องเฮ็ดแบบโล่งเลยเนาะถ้าว่าไผเบิ่งคลิปบ่าวภามีก็เฮ็ดคล้ายคืออ่าห้องน้ำน้องแดงเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าอ่าเคยไปเฮ็ดให้เพิ่นก็สิแบบเดียวกันบ่กว้างแล้วก็บ่ห้อมพอดีเฮ็ดเผื่อไว้กะใส่พี่น้องเอ้ยเอาเนาะพี่น้องถึงว่าน้องนางเพิ่นยังบ่ทันมาก็สิถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเด้อเนาะเพราะว่าอาการเพิ่นก็ดีขึ้นแหล้วเนาะหลายท่านก็ถามมาพี่น้องเอ้ยว่าเป็นแนวใดเนาะเพิ่นว่าก็ดีขึ้นหลายแล้วพี่น้องตามประสาผู้เฒ่าเนาะเฮ็ดเวียกหนักแล้วก็ไข้หลายมื้อแล้วก็เข้าน้ำเกลือเข้าสะโลมพี่น้องเอ้ยหักดีขึ้นแน่แล้วช่วงนี้เนาะมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยจังใดก็ถึงว่าจะบ่มีน้องนางในคลิปเนาะก็เฮาก็ตั้งใจซอยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเอ้าบาดนี้มาส่งทานแล้วทางพี่ป้าโธ่สบายดีเด้อแม่บ่ทง
สบายดี
ป้าโธ่พอดีว่าซื้อถ่านน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยสี่กระสอบเนาะเอาลงไว้นี่ก็ได้ให้เฮาเผาเองบ่
โดย
อืม
เข้ามาเขาก็มาอันนั้นมาแล้ว
เด้เรียนไว้ในให้ก็ได้สุทอง
ฮะ
เรียนไว้ในอัน
บ่
ก้อนบล็อกให้เฮาก็ได้เออถ่านเพิ่นงามอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะเฮามาใส่ห้องน้ำกับคอกากถ่านอันนำเท่านางลาตีสิแก่มานำหลังสอบหนึ่งเท่าไรยายเดี๋ยวนี้
สมัครชอบทานนี้
แม่น
สี่สิบ
อืมสอบหนึ่งสี่สิบพันสี่สี่สิบหกพี่น้องเอ้ยแสนแสนหกสิบพันมาใส่เพื่อดับกลิ่นโดยอ่ะนับเบิ่งดู
ขอบใจ
นับเบิ่งได้ยันบ่ครบเนาะ <laughs> ครบอยู่เนาะ
โดย
เออเออขอบใจหลายๆบ่มีแถมมาบ่มีแต่สี่สอบบ่ <laughs> บ่าวพามีกำลังโทรให้ลาตี้พี่น้องเอ้ยน้องสาวเพิ่นมานำหลังให้เพิ่นซื้อสายไฟมาเนาะกับปลั๊กไฟแล้วสิขอต่ออ่านำสาวแหลมเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเว้ากับเอื้อแหลมเพิ่นแน่แล้วเนาะ
บ่เอาไม้นั่นเหรอ
ไอ้สร้างเพิ่นกำลังขึ้นไม้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิต่อไฟมาก่อน
อุปมา ไม้ที่แปด เราเลื่อยก่อนเลื่อยเลื่อยแล้วก็ เจาะออกมา
สร้างเรามาเลย <laughs>
โอ้ตัวนั้นไปได้เออ
แท่งนี้บ่เลยเฮายับมาพี่น้อยเราเนาะ พอดีให้มันถือกับ
แม่นได้อวยเอาอวยนี่มาทางนะ
เออ
เพราะว่าตอนนั้นน้ำพรีมันตกใส่เลย ใส่คามานะ มันจะซิกตัวเขาปิดเปิดนะซิกอวยมาทางนี้
โดยโดยแม่น พอดีเลยเนาะบ่ได้ย้ายก็ได้
แม่น เพราะว่าความหมายบอกคือเจ้าว่านนี่ว่ามีแต่ซิกอันนี้แหละ
โอ้
ว่ากันว่าให้ตกใส่ใส่คามาทางทางนั้นนะ
แม่นแม่น พอดีใส่ขาลงมานี่เนาะแล้วก็ใส่แท่งเลย ก็วางแผนไว้เหมาะสมอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำเบิดได้เนาะในแท่งนี่
น้ำเด้อ
อืม
ต้อง ซื้อแล้วเพราะว่าเขาได้ใช้เลย
อืม
ใช้น้ำ
โดย
มันความจริง
ให้เขาสั่งมาเลยเนาะ
แม่น เขาได้ใช้น้ำ ใคร
โทรสั่งน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย
เมาเช้ายาวๆ เออ
แท่งหนึ่งก็แสนห้าผู้ใด
ตัดช่องถูกเลย
ฮัลโหลลุงอันมาส่งน้ำให้แหน่เด้อ
โอเคโอเค
เพื่อนน้องนางได
เออ
อยู่เพื่อนน้องนางพี่บอนเจ้าเคยมาส่งให้เอาแท่งหนึ่ง
โอ้ เออเออบรรทัดอืม
โดยโดย เพราะว่าเช้าแลมเพิ่นก็มีน้ำอยู่พี่น้องเนาะเราบ่อยากรบกวนเอื้อยเพิ่นเพราะว่า มื้อมื้อนั้นก็เอื้อยเพิ่นมา ต่อให้แล้วมื้อนั้นก็ได้ เอื้อยเพิ่นก็ยากลูกแน่ก็พอพอมีเงินอยู่พี่น้องเอ้ยที่ว่า อ่าพ่อเพิ่นช่วยมาเนาะก็ ซื้อให้เลาเพราะว่ามันสะดวกสบายแน่ เพราะว่าน้ำมันเบิดแหละ พอดีสั่งตะปูแน่ซื้อตะปูให้ลาตีซื้อตะปูมา
เดี๋ยวอยู่บนเหยียบบ่นั่น
เป็นเมา
โอ้โห
ตัวนี้เนี่ยเจ้ากายทำนี่บ่
ฮะ บ่แล้วก็หนัก อยู่ไหนก็ตูดมา
เอาเพียงเลยบ่ ลงเลยก็ได้
เป็นไง เพียงก็เอาเหล็กเอาไม้เขาวางเหล็กแล้วบ่ มันจะแน่นดี
กอดเอาเลยเนาะ
เออเขาวางกลางเลยไปตรงน่ะ
เดี๋ยวนะนี่นะ
เออเขาก็ตูดมาแล้วบัดนี้
ตัวได้เขาขึ้น
อ๋อ เขาใส่ร้องเบิ่งเสือนี่
บ่
เขาบ่ได้มา
โอ้ไอ้ทิ้ง
เฮ็ดพอดีเนาะ มันมากาด
ใช้ขาดเลย
มาจากกันยับเอา ไปดิ นี่เฮาว่าเอาชบลงนี่เลยนะ
เนี่ยยิงวะนะ
อ่า
อ้าวพอดีว่าเขาโทรมาพี่น้องเอ้ย
เอาจันหานี่นะ
ซื้อสายไฟแน่กะก็เบิดหลายเติบอยู่เนาะประมาณเก้าแสนปลายผู้บ่จักเนาะเพราะว่า
สามเมตร
แบตหนึ่งก็ยี่สิบกว่าพันเลยพี่น้องประมาณ
ตัดออก
อ่าสี่สี่สิบเมตรเนาะพี่น้องเนาะซื้อมา
สามเมตร
เพราะว่าถ้าว่าแล้วห้องน้ำแล้วพอได้ให้เราต่อมาเลยพี่น้องเนาะก็เว้ากับเอื้อแหลมว่า
เอาเก้าเส้น
คือขอต่อไฟน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็เอามา แต่ก็สิสะดวกสบายแน่เพราะว่าเราป่วยเราก็อยากพัดพัดลมอะไรพี่น้องเนาะก็มันร้อนอากาศร้อนแล้วย้านมัน
ที่เป็น
ย้านช็อกอะไรพี่น้อง ต่อมานี้ขอนำเสาแหลมแต่ว่า อ่าใส่ใส่ไปก่อนหั้นนะพี่น้องเนาะแต่ว่าค่าฟืนค่าไฟก็ ออกกันคือว่าแหละก็ดีกว่าเราบ่มีไฟ พอบ่าวพามีก็เออวางแผนให้เราแบบนี้ก็ เงินพอใจดีคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะคันว่าเบิดเท่าใดบ่าวพามีสิแจ้งเพราะว่าโทรให้น้องสาวเอา
ข้าวเสร็จ
ไปเอามาแล้วให้เพิ่นจดบิลให้พี่น้องเอ้ย
เอากับตัดลงตัดอยู่ลุ่มนะเขาบอกเลยนะ ง่าย
แค่
ยอมไม่ยอมมาซุ่มก็ได้ที่ ก็มันมันเวลามันเขาตัดอยู่เทิงมันยากเด้
เออมันกล้วยอยู่แล้วสาวน้อย
เออ มัน เสามันแหละ
อืม
มาโคตรโคตรโคตร โอ้กูได้ลงหรือเปล่าเนี่ยเนาะ
บอกว่านั่งอยู่หันแล้วเปลี่ยนตัวนี้ขึ้นไปเลย
<laughs>
เจ้าก็อยู่แบบเก่าเจ้าหันแหละ
ทั้งได้คิดลาย
กันนั่นแหละ
ตัดชาวเซน มันว่าสังกะสีมันก็ซ้ำกันกับไม้นี่ ครับ ลองมาเลย มันเยอะแล้ว
ทางนี้ปีนขึ้นเนาะ
เจ้า
เปลี่ยนจังหวะใหม่ เบิ่งก่อน
มีพัดลมในทางหน้า
เออเอา ตรงงามๆ
ผมมีแต่ทางหลัง พัดลม
ฮะ
พัดลมนะผมมีแต่ทางหลัง
เออโชว์ทางหน้า
โชว์ทางหน้าโชว์ทางข้าง
<laughs> อิงตามงบประมาณเนาะช่างเนาะ
แค่แค่เฮ็ดได้เบิดนะเฮ็ดได้ ได้เบิด
อืม
บ่ใช่พัดลมก็ได้
เอาบ่แม่นนี่
<coughs> เอาเลยเนาะ
อ่าให้เพิ่น เอา โดดโดด
เอา
โอ้หาที่ตายคนได้เนี่ย หาที่สอง
ห้าสิบสอง
ลง
พอดีแล้วห้าสิบสองพอดี ให้มันงามทางหน้า
เออเออเอา
เออแบบนั้นแหละงามทางหน้าแหละ
คนจังบ่พาเนาะ
เออ
เลย
แม่น
บอกเลยได้แล้วคนดีฮะ ปูได้แล้ว
กูเป็นเลยเนาะตรงเนาะ
เออ
ได้ไปแล้ว
เออได้แต่ทั้งดี
<laughs>
นั่งบ่ได้จะเมียน้อย
ช่างก็ได้
ชีวิตจะเปลี่ยน ชีวิตจะ
ถ้าหักชีวิตอย่าคิดมีเมียน้อย
ลูกน้อยก็มีแล้วแม่นบ่
มีแล้ว
<laughs> บ่ได้ให้บ่ให้หลับกลางคืนน่ะ
อายุ
ตามประสาเนาะเด็กน้อย
โอ้ยจนเมาเลย ขนาดก็ตอกตะลุมก่อนนี่ก็ดีเลย เลขหกเป็นยังไง
เออ เออ เป็นยังก็ได้ เดี๋ยวต้องให้ได้ให้ครบนะ
เลขหกนี่
เดี๋ยวให้แม่
นี่ว่าชอดพุดเลย
อืมพับเหล็กใส่เลย
อืมคดลงมาเลย นี่คดลงประจำเลย เดี๋ยวตอก
โอ้ตัวคอยมันจะเข้านะ
แน่นเสาเนี่ย
กอดไม้ไว้เลย
ที่ให้ก้อยเนี่ยเสาเนาะ
แต่รุ่นบ่ใส่เสานี่ก็มีอยู่เด้เนาะช่างเนาะห้องน้ำเนาะ
เฮ็ดมาหลายหลังเลย
เออ เรื่องความแข็งแรงเด้ค่ะ
มันก็
บ่ส่ำเสาเลยเนาะ
แม่นมันก็ แต่หมอนั้นมันก็ทนคือกัน เออค่อยๆที่ลูกพี่
โอ้ยทำนันย่าน
ย่านแล้วใหม่ยังบ่ได้ต่อ มันพลิกปึ๊บไปช้ำเล็กอันนี้ มันอยู่นะ
เดี๋ยวหนูมาดูเอง
เห็นแล้วบ่สร้างข่าวอันขึ้นคอกไก่มื้อนั้น <laughs> ตกได้มื้อไหนเราเอ้ยอันคันไดอะนะ
ถอยหลังถอยหลัง ถอยโอ้โอ้อย่าสูดไร
คักเว้ยแต่ปูหกนี่เว้ย
อยู่อยู่เลย
ง่ายช้ำกันกับเหล็กแปด
เอา
หักตะปูเดี๋ยวนี้มันก็ใส่น่ะหลายเนาะ ใส่โยมหลายเฮาว่ะบ่มีเหล็ก
ให้สร้างเป็นนั่งนะ
มันเป็นเหล็กเส้นเด้
อืม ตอกแล้วก็อย่าคดนะคือเฮาตอกบ่บ่เก่งปานใด
พัดลมนั่นตัวนั้นใส่ทั้งหน้าบ่
ทางหน้าทางข้าง
ทั้งหน้าทั้งขา
กอดไว้แล้วต้องตอกตะปูนำเนาะ แต่บางบ่อนเขาก็ปะเลยบ่ให้เรา
เออเขาตอกอยู่ตอกคือกันแต่เขาตอกบ่เบิด ได้นะสมมุติที่เส้นเขาตอกเส้น
เออ
ที่มีไปใช้บัดนี้เอา นี่เบิดนี่ก็ยอมเหมือนกันแล้ว
อยู่หันแหล้วบ่ใช่หรอก มาหา มาเอาไปติดใส่
บ่เราคิดว่าเจ้าของน่ะอยู่นี้ สงสัยนะ
ฮะ
ไผ
คิดว่าคอยนะอยู่นี่นะว่าเจ้าอยู่นี่นะเราสิ
ตลาดนะ
ทางเรา
ถามเอาอันนี้เราเห็นแต่มีสิเจ้า
ทางเราก็เปิดบางไหนมีติ๊กนะอ๋อเราว่าแช่เบียร์ว่ะ
<laughs> เออเพิ่นมาเอากระติกบ่ใช่เออหลานะ
ถ้าเกิด
แม่นเอา ยืมมือผู้แค้นน่ะเด้
อืมเนี่ย
ยืมเลยผักสวนนี่บ่ฮู้ว่าของลาวแล้วเอามาพี่คิดว่าของข่อยอยู่เฮือนน่ะนะที่แท้ของข่อยในตัวสีแดงหัน
เออ กระติกมีอยู่เนาะจักหน่อยสิไปซื้อน้ำก้อนมา งานนี้เฮาดูแลเองพี่น้อง เจ้าของเฮือนกะ ไข้
ไข่เจีย
เออ น้องนางก็เฝ้าย่าพี่น้องเอ้ยไปแต่อีตนลาวอยู่โรงหมอพู้น ว่าส่งหาเช้านี่ว่าสิออกมามื้อนี้ว่ะ
มันมันว่าบ่ปีน ตอกตะปูคู่หลอดปองเว้ย
เด้คอกไก่ในผลงานเฮาแหละอันตอกเบิ่งนะ <laughs> ไอ้เราตะปูสิบสองหั่นเด้ จักว่าฮอดสิบห้าพู้นจัก ห้าหก
ข้าวใส่ไปได้แค่จนลอยเมาเอ้ย
ห้าหกบ่อนพู้นใดเฮาตอกนะ
มีเรื่องเนาะ เป็นช่างคือกัน
โอ้ยสร้างจำเป็นแหละอันนี้นะ พอดีสองสามมื้อได้จังแล้วอันคอกงัวนี่คอกอันคอกไก่นี่ สร้างแต่งได้สร้างลาวสายะสร้างแต่ง <laughs>
แต่งให้เบิดทุกทางเลย
เอาเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ยถ้าลาตีมาก่อนไปหาซื้อน้ำซื้อหยังให้สร้างเพิ่นก่อน
เออ
ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณลืมบ่ได้ก็คือพ่อใจดีเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศ
ทางก็แป๊ดเลยนะ
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านเนาะก็แม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเด้อเนาะขอบบุญขอบคุณทางแม่บุญทวีเพิ่นอยู่ต่างประเทศแล้วก็พ่อใจดีเนาะผู้เพิ่น อ่าซอยออกค่าสร้างแล้วก็ซื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาให้สร้าง แล้วก็ขอบบุญขอบคุณเอื้อใจดีเนาะอยู่ ต่างประเทศเนาะขอบบุญขอบคุณแม่บัววันอยู่แคนาดาเด้อเนาะ อย่างใดก็ขอบบุญขอบคุณอย่างใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนางเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ย บ่าวพามีโทรถามมื้อเช้านี้เพิ่นว่า อาการเพิ่นก็ดีขึ้นแน่เพิ่นว่าแล้วสิออกมามื้อนี้เพิ่นว่าแล้วจักหน่อยสิโทรแล้วสิอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ